บ่มอุปนิสัย บ่มอัธยาศัย ต่อไปภายภาคหน้า ตายไปไปเจอบัณฑิต อาจจะได้ฟังธรรมที่เหมาะกับอุปนิสัย ละกิเลสกองนั้นๆได้เมื่อละกองนั้นได้กองที่เหลือไม่ต้องพูดถึง ก็เอาสภาวะธรรมพวกนี้แหละไปจัดเป็นอย่างนั้นจัดเป็นอย่างนี้ จัดเป็นอย่างนั้นในที่สุดมันก็พวก อะไรนะอกุศลเจตสิกด้วยกันนั่นแหละ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ควรเรียนควรฟังเอาไว้ สั่งสมปัญญาเอาไว้ เมื่อคราวที่แล้วถึงหน้าไหนนะ หน้า8นะ สลายตนะ อย่าลืมว่า เวลานี้กำหนดถึงผลที่เกิดจากปัจจัย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะมีสังขาร เป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณอย่างนี้เป็นต้น เอาละทีแรกอวิชชาว่าไปก่อนได้แก่อะไร ความไม่รู้อริยสัจสี่ ทีนี้ต่อมาก็สังขารซึ่งเป็นผลของอวิชชา สังขารที่ตกในฐานะเป็นผลน่ะคืออะไร สังขารสาม บุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขาร กามาวจรกุศลและอรูปาวจรกุศล ชื่อว่า ปุญญาภิสังขาร อกุศลกรรมนั่นแหละนะครับเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร ส่วนอรูปาวจรกุศลกรรมชื่อว่าอาเนญชาภิสังขารอย่างนี้ สังขารที่เป็นผลของอวิชชามีสามอย่างอย่างนี้ ทีนี้พอสังขารตั้งขึ้นแล้วสังขารนั้นก็ตั้งอยู่ในฐานะเป็นปัจจัยต่อไปอีก เพราะฉะนั้นจึงมีคำพูดว่าเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมี วิญญาณ กำหนดวิญญาณไว้โดยความเป็นผลของสังขาร สังขารเป็นปัจจัย ผมเคยพูดว่าอย่าไปตั้งสิ่งนี้สิ่งนี้ว่าเป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งนี้สิ่งนี้ล่วงหน้านะมันไม่แน่นอน แต่ถ้าผลเกิดขึ้นแล้วเอาคราวนี้แน่นอนว่ามีสิ่งนี้เป็นปัจจัย อยากจะถามไหวพริบปฏิภาณของท่านทั้งหลายสักเล็กน้อย คือปฏิจจสมุปบาทมีการแสดงเป็นอนุโลม อนุโลมมาในปฏิโลมมาใน อนุโลมก็คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เป็นต้นจนกระทั่งเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ความแก่ความตาย อย่างนี้ก็เรียกว่าอนุโลม ถ้าปฏิโลมก็คือว่าชรามรณะมีเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชาติมีเพราะมีภพเป็นปัจจัย ภพมีเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย ไปจนกระทั่งสังขารมีเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยอย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิโลม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท โดยอนุโลมหรือปฏิโลมก่อนกัน ทราบไหม ปฏิโลมไม่ตอบเหมือนกันหมดเก่งอยู่ นะที่อื่นก็จะตอบว่าอนุโลมเพราะอนุโลมมันต้องมาก่อนปฏิโลม ไอ้อย่างนั้นมันตัวหนังสือ แต่สภาวะของจริงเนี่ยนะครับ ต้องปฏิโลม คือว่าจับที่ผลไปหาเหตุว่าผลอย่างนี้เกิดจากเหตุอะไรหนอ เพราะเหตุนั้นจึงมาสรุปรวบยอดด้วยพระองค์เองว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติเป็นต้นสิ่งนี้มีเมื่อมีสิ่งนี้เห็นไหมสิ่งนี้คือผลน่ะมีเมื่อมีสิ่งนี้ ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นปฏิโลมก่อนนะ ตรัสไว้โดยพระองค์เองว่า เราพิจารณา ชรามรณะว่าชรามรณะมีเพราะอะไรมีหนอ และก็ญาณความรู้ก็เกิดขึ้น อย่างที่ไม่ได้ยินได้ฟังจากผู้อื่นมา ว่าเพราะชาติมีชรามรณะจึงมี และก็ทำนองเดียวกันนะ ชาติมีเพราะอะไรมีหนอ แล้วก็ทราบโดยพระองค์เองต่อไปอีกว่าชาติมีเพราะภพมีอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าปฏิโลม ถ้าหากว่าอนุโลมก็กลายเป็นอนุมานเอา สิ่งนี้มี ต่อไปสิ่งนี้มันต้องมี อย่างนี้เขาเรียกอนุมานเนาะ ไม่แน่นอน อย่างสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณว่างั้นนะ จับที่สังขารตั้งตัวเป็นเหตุอันนี้ยกตัวอย่างนะ สังขารนะ พูดใช้ง่ายๆว่า กุศลกรรมอกุศลกรรม จะเป็นบุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขาร มันก็คือกุศลกรรมกับอกุศลกรรมสองอย่าง สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณว่างั้น แน่ใจ เพราะท่านเรียนมาแต่ปริเฉทห้าท่านทราบว่า กรรมที่ชื่อว่าอโหสิกรรมมีอยู่นะ กรรมที่ชื่อว่าอโหสิกรรมมีอยู่เป็นกรรมแล้วสำเร็จลงไปแล้วแต่ ไม่ให้ผล ซึ่งโอกาสที่ไม่ให้ผลเยอะแยะมากมาย และทำไมไม่เป็นปัจจัยแก่ผลคือวิญญาณนะ เป็นอย่างนี้ อย่างท่านทำกรรมอะไรลงไปอย่างจะให้ผลในอัตภาพต่อไปสมมุติว่ากรรมนั้นเป็นอกุศลกรรม แต่ว่าเป็นอุปปัชชะเวทนียกรรมให้ผลในชาติถัดไป ทีนี้กุศลกรรมของท่านก็ทำ บังเอิญว่าอกุศลกรรมนั้นให้ผลแต่ก่อนในชาติถัดไปเป็นเหตุให้ท่านไปเกิดเป็นเทวดา อกุศลอันนี้นะ เมื่อจะให้ก็ต้องให้ในชาติถัดไปถ้าให้ ชาติถัดไปไม่มีโอกาสก็เป็นอโหสิกรรมกันไปเลยไม่มีอานุภาพในอันที่จะให้ยืดเยื้อ นะเห็นไหมครับกรรมสำเร็จไปแล้วแต่ไม่มี พูดง่ายๆว่าสังขารสำเร็จแล้วแต่ไม่มีวิญญาณ ไม่มีวิบากวิญญาณ แต่เวลาใดมีวิบากวิญญาณเกิดขึ้นนะแน่นอนว่ามาจากกรรม มันให้เป็นอย่างนี้ ถึงได้อุปมาให้ฟังง่ายๆหลายครั้งหลายหนนะครับมันน่าจะชัดเจน ใครจะว่ายน้ำก็ต้องลงไปในน้ำแน่นอน อยู่บนบกแล้วจะว่ายน้ำยังไงเดี๋ยวต้องลงไปในน้ำ แต่คนที่ลงไปในน้ำไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำลงไปแช่มันเล่นๆเฉยๆก็ได้ หรือดำลงไปก็ยังไม่ว่ายอีกเพียงแต่มุดหัวลงไปอย่าให้เจ้าหนี้เห็นชั่วคราวอะไรอย่างนี้ แต่ก็ย่อมทำได้ แต่ก็ไม่ว่ายไปไหนอยู่ที่ตรงนั้น เหมือนกันเลยนะครับมีสังขารไม่จำเป็นต้องมีวิญญาณเนื่องจากสังขารนั้น แต่ว่าถ้ามีวิญญาณวิญญาณนั้นต้องมาจากสังขารคือกรรม เพราะว่าวิญญาณหมายถึงไอ้วิบากวิญญาณนะไอ้ที่เป็นผลนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสืบสาวจากผลไปหาเหตุ ปฏิจจสมุปบาทจะเป็นของลึกซึ้งถ้าหากว่าท่านไม่รู้หลักตรงนี้ซะก่อน เรียนไปก็เหมือนไม่ได้เรียน และก็จะไม่พบความน่าอัศจรรย์ลึกซึ้ง ทราบดีแล้วก็ค่อยอนุโลม ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเหตุให้ผิดเพี้ยนอะไรนะ เพียงแต่ว่าทีแรกยังไม่ทราบว่าผลอันนี้มาจากเหตุอะไรคราวนี้ทราบแล้วก็ไล่ จับตั้งแต่ต้นมาหาปลายได้ เป็นอย่างนี้ เวลาท่านจะไปพูด นักแปลก็ยังชั่วหน่อยระมัดระวังศัพท์ จะไม่แปลว่าอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามรูปแปลอย่างนั้นมันผิด อวิชชาปัจจยา สังขารา สังขารทั้งหลายมีเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย อย่าไปแปลว่า อวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารมันไม่มีศัพท์ให้แปลอย่างนั้น รูปประโยคไม่อาจแปลอย่างนั้นได้ ถ้าจะแปลว่า อวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารมันก็ต้องเป็นอวิชชาสังขารานังปัจจโยมันเป็นอย่างนั้น ซึ่งเมื่อตะกี้ยกตัวอย่างแล้วว่ามันไม่แน่นอน ที่เห็นชัดก็คือสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณแน่นอนซะที่ไหนเป็นปัจจัย เพราะบางทีเป็นอโหสิกรรมอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นแปลให้ถูกต้องแปลว่าเพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะถ้าหากว่าไม่มีสังขารซะก่อนวิญญาณยังไงยังไงก็มีไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจะอนุโลมหรือปฏิโลมไม่ได้ทำให้สภาวะธรรมผิดเพี้ยนกัน เพียงแต่ใครที่จะถามว่าพระองค์ตรัสรู้ ทีแรกโดยปฏิโลมหรือโดยอนุโลมก่อนเท่านั้น ปฏิโลมก่อนเพราะไม่ทรงทราบมาก่อนก็ต้องจับ ผลสาวไปหาเหตุเรื่อยๆไป คำว่านามรูปนะครับ ที่มา ในคำว่าเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ท่านบอกว่ามันสามบทนาม ด้วยรูปด้วยนามรูปด้วยชื่อว่านามรูป เพื่อไม่ให้พูดเยินเยอะยังไงยังไงมากก็เนื่องอยู่ในนามรูปนี่แหละ ทำให้เหลือบทเดียวเป็นนามรูป เพราะอะไร เพราะว่า ในจตุโวการภพภพที่มีขันธ์สี่ภพที่มีขันธ์สี่คืออะไร อรูปภพ ขันธ์สี่ก็เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ซึ่งเป็นนามธรรมอย่างเดียว เห็นไหมครับในภพนั้นนามอย่างเดียวมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนาม ในอรูปภพ ทีนี้ถ้าในปัญจโวการภพมีทั้งรูปทั้งนามอย่างพวกเรามีทั้งรูปทั้งนามเราเป็นพวก สัตว์ในปัญจโวการภพแปลว่าภพที่มีขันธ์ห้า เป็นสัตว์ในปัญจโวการภพก็ต้องมีทั้งรูปทั้งนาม เพราะฉะนั้น ในปัญจโวการภพนี่แหละกล่าวได้ว่า เพราะ วิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ทีนี้สำหรับเอกโวการภพ มีแต่รูปอย่างเดียวเอกโวการภพภพมีขันธ์เดียว คือยังไงภพมีขันธ์เดียว อาจารย์ใหญ่คนนับถือทั้งบ้านทั้งเมืองบอกว่างูไงมีขันธ์เดียว ถ้าหากเรื่องขันธ์ห้ายังไม่รู้อีกนะก็เท่ากับไม่มีความรู้ในพระพุทธศาสนาสิ้นเชิงจริงๆภพที่มีขันธ์เดียวมีแต่รูปขันธ์นั่นนะครับคืออสัญญีสัตว์ พวกอสัญญีสัตว์สัตว์ไม่มีสัญญา ก่อนหน้าเขาก็มีสัญญามีทั้งรูปทั้งนามแหละ แต่ว่าเขารังเกียจความเป็นคนมีนามว่ามีนามมีทุกข์นามนี้น่ารังเกียจ จิตนี้น่ารังเกียจ ก็เจริญกสิณไปในกวายโยกสิณสำเร็จปัญจมฌาน พอสำเร็จปัญจมฌานนะครับก่อนตายก็ตั้งจิตอธิษฐานไปว่า หลังจากกายแตกทำลายตายไปขอให้เราเป็นคนมีแต่รูปอย่างเดียวไม่มีนาม แล้วก็เป็นไปตามที่ประสงค์ เพราะมีปัจจัย การอธิษฐานจะสำเร็จได้เพราะมีปัจจัย ไม่ใช่สักแต่ว่าอธิษฐานแล้วก็สำเร็จได้ เหมือนอย่างเราร่วมทอดกฐินผ้าป่ากับเขา200โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยอธิษฐาน ทีแรกก็ขอให้เกิดมาอย่ายากจนขัดสนถ้าว่ามั่งคั่งร่ำรวย ได้แต่อารมณ์ที่เป็นทิพย์อารมณ์ที่เป็นทิพย์นะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์แล้วนะ ปรารถนาอะไรก็ขอให้ได้ตามที่ปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้ ขอให้ปฏิบัติได้ฌาน ปฐมฌานทุติยฌาน เจริญวิปัสสนาก็ได้สำเร็จญาณ เสร็จแล้วก็ได้อภิญญาได้ปฏิสัมภิทาได้นั่นได้นี่200 <laughs> ได้มันหมดแน่ลงทุน200แล้วก็ไม่ปฏิบัติ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น นะแล้วมันจะไปได้ยังไงว่าไม่ได้ทำปัจจัยแต่ของท่านท่านทำปัจจัยเพราะฉะนั้นท่านจึงได้ความเป็นอสัญญีสัตว์มา เป็นอย่างนี้ถ้าหากก็ไม่อธิษฐาน ก็จะไปเกิดเป็นพรหมใน พรหมที่มีทั้งรูปทั้งนามพรหมอื่นๆ ในที่นั้นไม่มีวิญญาณ และเอาวิญญาณที่ไหนมาเป็นปัจจัย ขอให้ทราบว่าวิญญาณในภพก่อนที่ท่านเรียกว่ากรรมวิมวิญญาณ ก่อนหน้าที่จะเกิดเป็นอสัญญีสัตว์ เพราะยังไงยังไงก็สงเคราะห์ให้ลงในปฏิจจสมุปบาทให้ได้ จะเว้นว่าในอสัญญีสัตว์ รูปของเขาไม่มีวิญญาณเป็นปัจจัยไม่ได้มันต้องมี ก็วิญญาณได้ภพก่อนไป เพราะฉะนั้นที่เหลือนอกนั้นนะครับนามรูปของตน จะต้องมีพระวิญญาณที่เกิดในภพเดียวกันนั่นแหละเป็นปัจจัย พอปฏิสนธิวิญญาณตั้งขึ้นนามรูปมาพร้อมเลย แล้วรู้ได้ยังไงว่ามีวิญญาณเป็นปัจจัย จะเห็นว่าเอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วเกิดมาเป็นคนด้วยกันก็ยังมีความต่างกันเลยทั้งๆที่ รูปธรรมพวกนั้นมาพร้อมกับวิญญาณจับตั้งแต่สาม กลาบเล็กๆมาตั้งแต่นั้น บางคนเป็นหญิงบางคนเป็นชายซึ่งเวลานั้นยังไม่ปรากฏชัดหรอก พอรูปธรรมเจริญเติบใหญ่ถึงจะค่อยๆปรากฏชัด ทีนี้ พอ มีวิญญาณเป็นปัจจัยอย่างนี้นะครับ พอวิญญาณตั้งขึ้นแล้ว รูปธรรมต่างกันอย่างนี้ ทีแรกไม่ปรากฏชัดแต่ต่อมา กลุ่มรูป เหล่านั้นมันเติบใหญ่ขึ้น พอเติบใหญ่ขึ้นอาการที่ปรากฏ ลักษณะที่ปรากฏที่แตกต่างกันมันฟ้องว่ามาจากวิญญาณที่ต่างกัน คราวนี้ความเป็นหญิงเป็นชายก็ปรากฏชัด ผิวดำผิวขาวก็ปรากฏชัด นะร่างเตี้ยร่างสูงอะไรประการใดก็ปรากฏชัด หน้าตา หล่อสวยงามหรือไม่หล่อไม่สวยงามขี้ริ้วขี้เหร่ประการใดก็ปรากฏชัด และมันมาจากไหน บางท่านมาจากกรรม กรรมนะหมดไปแล้วนะ ดับไปแล้ว จริงอยู่มาจากกรรมไม่ผิดหรอกต้องทำกรรมมาถึงได้อัตภาพเป็นอย่างนี้ เป็นมนุษย์เทวดาอะไรมาตั้งแต่นั้นแล้วแหละ แล้วยังมาแต่งกันในประวัติการอีก กรรมดับไปแล้วแล้วมาอยู่ที่ตรงไหนสร้างความต่างกันวิญญาณ มอบมรดก ให้แก่วิญญาณให้สร้างนามรูปที่แตกต่างกัน เทียบอย่างนี้ก็แล้วกันท่านได้อัตภาพเป็นมนุษย์จะหญิงจะชายหน้าตา ขี้ริ้วขี้เหร่สวยงามประการใดก็ตามนะครับ ทีแรกวิญญาณของท่านจะต้องเป็นกามาวจรวิบากก่อนใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ วิญญาณที่เป็นกามาวจรวิบาก กลับไปได้วิญญาณที่เป็นรูปาวจรวิบากท่านจะมีรูปร่างอย่างนี้ไหม โอ้ย สวยงามกว่านี้มากมาย พูดง่ายๆว่า จิตรกรวาดได้สวยงามยังไงให้หล่อยังไงก็ไม่เหมือนพรหมตัวจริงว่างั้นก็แล้วกัน เพราะว่า ตัวนึกไปไม่ถึงว่าจะมีคนสวยคนงามได้ถึงขนาดนี้ไม่เคยเห็นไม่มีตัวอย่างมาก่อน ทำนองนั้น สวยงามมามาก ไม่ใช่แบบแต่งขึ้นนะ อย่างเราเป็นมนุษย์เราจะไปแต่งหน้าให้เป็นเทวดาอย่างผู้หญิงไปแต่งหน้า เป็น หญิงมนุษย์ไปแต่งหน้าให้เป็นนางฟ้าขึ้นมา ทำยังไง พร angel face ว่างั้นนะ angel face ก็หน้านางฟ้า ทาไปแต่แต่งไปแต่มันก็หน้ามนุษย์นั่นแหละนะ เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมาจากวิญญาณจริงๆครับความเป็นอย่างนี้ และในประวัติการก็ได้รายละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้นเอง นี่เป็นเครื่องยืนยันว่านามรูปมีเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย อธิบายคำว่าสรายตนะนะครับทีนี้ แปลว่าอายตนะหก เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอายตนะหก อายตนะหกเป็นผล นามรูปที่มีก่อนเป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุ ถ้าเกี่ยวกับว่าเป็นผลมันต้องเป็นของที่นับเนื่องในอัตภาพอย่างเดียว เพราะไอ้ความเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นเรื่องของอัตภาพ เป็นผล ของเหตุของปัจจัย เพราะฉะนั้นจะเป็นของเนื่องในอัตภาพอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่า ตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นเหตุทำให้เกิดผลจะนับเนื่องในภายนอกด้วยก็ได้ อย่างต่อไปนะเพราะอายตนะหกเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ คราวนี้นับอายตนะภายนอก ด้วยก็ได้ รูปารมณ์สัทธารมณ์อะไรเข้ามาสมทบได้ เพื่อที่จะให้ขันธ์ภายในเป็นไปต่อไปอีกนี่เป็นอย่างนี้นะ อายตนะภายในหกมีจักขายตนะเป็นต้น ชื่อว่าสรายตนะ แปลว่าอายตนะหกนั่นแหละ แม้ในคำว่าสรายตนะนี้ก็พึงเห็นว่าเป็นสรูเปกเสสะ โดยการทำสองบทให้เหลือเพียงบทเดียว ด้วยสภาวะที่เสมือนเหมือนกันอย่างนี้คือ สรายตนัญจะ สัทธายตนัญจะสรายตนัง เมื่อกี้ นามรูปนั้นมันสามบทพอมาอายตนะสองบททำให้เหลือเพียงบทเดียว ยังไงยังไงมันก็รวมเนื่องอยู่ในอายตนะหกนั่นแหละ อายตนะหกด้วยอายตนะที่หกด้วยชื่อว่าสลายตนะ ทำไมมาแบ่งแยกกันอย่างนี้มันมีเหตุผลที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับ เป็นความจริงว่าเมื่อเล็งถึงภพที่เกิด อธิบายยืดเยื้อ ขอพักซะก่อนดีกว่านะครับ คำอธิบายเนี่ยมันยืดเยื้อ